อ่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ก็เป็นการเฉลยข้อสอบนะ เป็นการเฉลยข้อสอบสอวนคอมเหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีหก หกสี่นะครับ ซึ่งสอบเดือนกุมภาหกห้า หรือเป็นปีที่พี่ได้ผ่านเข้าค่ายนั่นเองนะครับ ข้อสอบชุดนี้เนี่ยก็สดๆร้อนๆเลยเนอะ มาจากมูลนิธิสอวนนะครับ ก็เผยแพร่เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเนอะ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็ไม่ได้รอช้านะครับ พี่ก็มาเฉลยเลยเนอะ โอเคไหมครับ โอเคนะ อ่ะ โอเคครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยพี่ก็จะแนะแนวก่อนนะครับ ซึ่งก็จะแนะแนวในปีหกสองเนี่ยพี่ก็จะแนะแนวการสอบเหมือนเดิมเนอะนะครับ เวลาในการสอบเนี่ยก็รวมทั้งสิ้นคือสามชั่วโมงนะครับ เวลาในการสอบรวมทั้งสิ้นคือสามชั่วโมงเนอะ แล้วก็เอ่อเราเนี่ยจะต้องเลือกศูนย์สอบเป็นโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็มีสามเสนเตรียมอุดม บลาบลานะครับ ก็อยู่ที่เราเนอะ ข้อสอบชุดนี้เนี่ยเอ่อเรียกว่าข้อสอบกลางนะครับ ข้อสอบกลางคือสอบเหมือนกันทั้งประเทศนะครับ ข้อสอบชุดนี้ ซึ่งแตกต่างกับปีหกสาม ข้อสอบปีหกสามเนี่ยจะจะให้ศูนย์สอบออกกันเองนะครับ ก็มันก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าศูนย์สามเสนเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างที่จะ advance นิดนึงนะ โอเคครับ ซึ่งในข้อสอบสอวนคอมในหนึ่งร้อยข้อเนี่ย อ่ะ คือเราจะสอบกันทั้งหมดหนึ่งร้อยข้อนะครับ มันจะแยกเป็นสอง part ก็คือ part คณิตศาสตร์กับ part กระบวนการคิดหรือว่า logical thinking เนาะ อ่ะ โดยที่ part เลขเนี่ยแบ่งเป็นหกสิบข้อนะครับ แล้วก็ part logical thinking เนี่ยอยู่ที่สี่สิบข้อนะครับ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ choice นะครับ สี่ choice เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่จะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าชีต ชีตเนี่ยอยู่ใน description น้องสามารถไปหาโหลดได้นะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวพี่ก็จะแนบลิงก์เอาไว้ใน description หรือไม่ก็แนบไว้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยถ้าน้องๆอยากทราบนะครับว่าเอ่อคะแนนเท่าไหร่ถึงจะผ่านเกณฑ์นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้ว สอวนคอมนะครับ ถ้าผ่านเข้าอบรมค่ายหนึ่งเนี่ย ก็จะต้องได้คะแนน หกสิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ หรือว่าบางปี อ่า บางปี เช่นปีหกสาม อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด คะแนนขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเอาชัวร์นะ จะอยู่ที่ หกสิบ คะแนนนะครับ ดังนั้นน้องคนไหนที่อยากติดเนี่ย ก็จะต้องทำคะแนนให้เกิน หกสิบ คะแนนให้ได้ ถึงจะมีโอกาสในการติดนะครับ ไม่ดิ ถึงจะติดในค่ายที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเข้าค่ายหนึ่งเนาะ แล้วก็น้องๆคนไหนนะครับที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่เคยกด sub ให้พี่นะครับ ก็ขอให้น้องๆเนี่ยกด sub ให้พี่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าพี่ก็มาแชร์ความรู้มาติวข้อสอบโดยที่พี่ไม่ได้ไม่ได้เก็บเงินนะครับ หรือว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ พี่ก็อยากที่จะมียอด sub นะครับ แล้วก็ยอดชั่วโมงถึงพี่ก็จะได้รายได้จาก YouTube นะ อันนี้ก็คือพูดตามตรงนะครับ ดังนั้นนะ น้องๆไม่เสียประโยชน์อยู่แล้วนะครับ นะ ก็ฝากกด sub ให้พี่ด้วยนะครับ คนละหนึ่ง sub เนอะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด อ่ากด sub เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆเนอะอ่ะเพื่อไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในข้อแรกกันนะ เอ่อในไฟล์นี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้เรียงนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหานิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่ขอหาหน้าที่สองก่อนนะครับ สักครู่นะ โอเค ขออภัยด้วยนะครับอ่ะในหน้าที่สองเนี่ยอ่ะก็จะเริ่มมาในข้อแรกใช่ไหม ข้อที่หนึ่งนะครับ มีรูป อ่ามีข้อมูลรูปสัตว์อยู่สามชนิดเนอะมีรูปสุนัขสี่สิบแปดภาพ แมวหกสิบภาพ และนกหนึ่งร้อยแปดภาพ ต้องการแบ่งข้อมูลรูปสัตว์เป็นเป็นกลุ่มนะครับ ให้ทุกกลุ่มเนี่ยมีจำนวนรูปสัตว์เท่าๆกัน โดยต้องการให้ได้จำนวนเยอะกลุ่มที่สุดจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่กลุ่มนะ โจทย์แนวนี้นะครับเป็นโจทย์การใช้หอรมนะ เป็นการหา นำหอรมเนี่ยไปหารทั้งหมด พอหารทั้งหมดได้นะครับ มันก็จะแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มได้ เออ เราก็นำจำนวนกลุ่มนั้นเนี่ยมาบวกกันนะครับ อ่ะ ก็มี สี่สิบแปด หกสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยแปด ใช่ไหมครับ อ่ะ เราหาหอรมหอรมอ่า สี่สิบแปด หกสิบ และหนึ่งร้อยแปด ได้เป็นอะไรครับ สิบสองป่ะ ถ้า ถ้าสิบสองหาร อันนี้เหลือสี่ป่ะครับ อันนี้เหลือห้า อันนี้สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด ดังนั้นเนี่ย อ่ะ มันก็จะเหลือสี่ ห้า แล้วก็เก้า ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติ อ่ะ รูปสุนัข สี่สิบแปด รูปใช่ป่ะ แบ่งกลุ่มละ สิบสอง คน แสดงว่าแบ่งได้กี่กลุ่มครับ สี่ กลุ่ม เหมือนกันครับแมว หกสิบ ภาพ แบ่งกลุ่มละ สิบสอง จะได้ ห้า กลุ่มใช่ป่ะ และนกครับ หนึ่งร้อยแปด ภาพ แบ่งกลุ่มละ สิบสอง ก็จะได้ เก้า กลุ่ม ดังนั้นทั้งหมดเนี่ย สี่ ห้า เก้า ก็คือจำนวนกลุ่มนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็ตอบว่า สี่ บวก ห้า บวก เก้า มีค่าเท่ากับ สิบแปด กลุ่ม ก็ตอบช้อยข้ององูครับ เห็นไหม ไม่ได้ ไม่ได้ advance มากนะครับ สำหรับในข้อแรกนี้เนาะ